เพื่อความเป็นมงคลสูงสุดของชีวิตขอบูชาพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์อิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะสัคฆังอภิปูชยามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภะคะวตาธรรมโม ธรรมังนมัสสามิส <nota' thrive. S 2> right. ุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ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  นะโมพุทธายะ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 นะโมพุทธายะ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  นะโมพุทธ,ธายะนะโมพุทธ,ธายะหลังจากที่เราสวดบูชาพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วขอให้ท่านสำรวมจิตใจทำสมาธิเป็นเวลาหนึ่งนาที Thank mm. you. ต่อไปนี้จะทำการแผ่เมตตาให้แก่ตนเองอหังสุขิโตโหโมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอหังนิทุโโหโมิขอให้ข้าพเจ้าจงปัาจากความทุกข์อหังอเวโรหโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปัาศจากเวร อะหังอัพยาปชโชโหโมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคและอันตรายทั้งปวงอะหังอะนิโคโหโมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากค,ความทุกข์กายทุกใจอะหังสุขีอัตานังปารหิหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขก,กายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปช,ชาุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกกายทุกใจเลยสุขีอันตนานปะริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภยัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการสวดมนต์นี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้แล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติท่านจะอยู่พบใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านจงได้รับส่วนบุญกุศลในครั้งนี้แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจแห่งบุญนี้ด้วยเถิดฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b e เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผลิตสิ่งดีๆออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณครับ